Z bar ดีมากไม่มีใครนั่งเฉยนะคะ ทุกคนคิด คิดถูกคิดผิดไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาอะไรกัน มาดูบนกระดานพร้อมกัน ที่ครูเตือนเตือนไปอย่าลืมนะ เส้นขั้นเศษส่วน อ่ะใครใครอยากออกมาคิด ชัชลิตได้เท่าไหร่ Z bar อ่ะออกไปเขียนชัชลิตหัวหน้า ถูกผิดไม่เป็นไร เราแก้ไขได้ ลำบากหน่อยย่อตัว Z สองเป็นสาม เออ ใช่ค่ะ ไอ้วงเล็บปิดข้างหลังเลขสอง เหมือนเลขเจ็ดเลย สองคูณเปิดวงเล็บสองอ่ะ อันแรก เออ วงเล็บปิดข้างหลังเลขสองอ่ะ เออ มันเหมือนเลขเจ็ด อ่ะ โอเค อ่ะ ปรบมือให้เพื่อนทั้งสองคนค่ะ ที่ปรบมือนี่ดีใจที่ เออ ฉันรอดไม่ต้องออกไปอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม เออ นะคะ อ่ะ เพราะฉะนั้นเพื่อนทำถูกไหมคะ ถูก ถูกเพราะอะไร เหมือนเรา เหมือนเราก็เลยถูกเลย อ่ะ เพราะฉะนั้น เห็นไหม Z bar ก็เหมือนเดิม เนี่ย เห็นไหม ตัวเลขที่อยู่ ตัวเลขที่อยู่ในวงเล็บยังคงเหมือนเดิมใช่ไหม แต่ตัวหน้าที่เปลี่ยนไปก็เอาค่า Z ที่เราหาไว้บนจอทีวีเนี่ยมาใส่ใช่ไหม เอา Z ที่อยู่บนจอทีวีเนี่ยมาใส่นะคะ ปัญหาคือ ถ้าเวลานักเรียนรีบทำมันจะชอบอะไร มันจะชอบผิดนั่นเอง อ่ะโอเคครั้งนี้นักเรียนน่าจะ สามารถหา ซี เอ็ม ซี จี และ ซี ที เฉลี่ยได้ คราวนี้ไอ้จุดเฉลี่ยที่เราหาได้เนี่ยค่ะ จุดเฉลี่ยที่เราหาได้เนี่ยนะคะ เอ่อ มันจะนำไปทำอะไรต่อ มันจะทำไปนำนำไปทำอะไรต่อ ก็คือ ถ้าเราเอาจุดนี้ไปตั้งศูนย์อะไรคะ ศูนย์ถ่วง มันจะเกิดความสมดุล ไม่เกิดการตะแคง หมุนซ้าย ไม่หมุนขวา ไม่หมุนทวนเข็ม ไม่หมุนตามเข็ม เพราะสองค่านี้มันมี มันมีค่าเท่ากัน นะคะ เพราะนั้นเวลาตอบบรรทัดสุดท้าย ซี เอ็ม ของระบบเนี่ยจะตอบอย่างไร นักเรียนก็ตอบเพราะฉะนั้น ซี เอ็ม ของระบบเท่ากับ x bar comma y bar แล้วก็ comma z bar เป็นคำตอบ เออ เป็นคำตอบว่า center ของระบบเป็นตัวนี้ งงปะเนี่ย งง เออ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอไอเนี้ยเสร็จใช่ไหม ก็เป็นเพราะฉะนั้น ซี เอ็ม ของ ระบบ ก็จะเท่ากับอะไรคะ หนึ่งใช่ไหม แล้วก็ สี่จุดอะไรคะ หนึ่งเจ็ด แล้วก็ สองจุดหกเจ็ด เออ ระยะหนึ่งก็คือตรงนี้เนี่ย ชึบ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 ลากไป เสร็จแล้ว สี่จุดหนึ่งเจ็ด อยู่ตรงไหน อันนี้ สาม สี่จุดหนึ่งเจ็ด ก็ประมาณนี้ เห็นไหม สี่จุดหนึ่งเจ็ด ก็ประมาณนี้ ลากไปได้จุดตัดที่ฐานแล้ว จากนั้นความสูงวัดขึ้นไป สองจุดเท่าไหร่ สองจุดหกเจ็ด เนี่ย สองจุดหกเจ็ด ไอ้เนี่ยมันสี่ใช่ไหม ก็วัดไปประมาณเนี้ย เนี่ยค่ะ ตรงเนี้ยค่ะ มันคือ ศูนย์ถ่วง ถ้าเอาเชือกไปมัดรอบตรงนั้นน่ะ ตรงบริเวณนั้นเนี่ย มัดรอบนี้เลย มัดรอบบริเวณเนี้ยค่ะ เออ แล้วไปแขวนน่ะ มันจะไม่อะไร มันจะไม่ มันจะไม่โยกเยก มันจะไม่โคลงเคลง เออ มันจะไม่โคลงเคลง นี่คือการประยุกต์ในการใช้งาน ถ้าเกิดเป็นพวกเราเป็นช่างโยธาการขนย้ายวัตถุมีขนาดใหญ่อะนะคะ ศูนย์ถ่วงเป็นเรื่องสำคัญ ถ้าเกิดเป็นพวกช่างยนต์ เขาจะโหลดอะไรคะ โหลดสิ่งของ ใส่ ใส่เรือใส่รถอะ เขาก็จะต้องเป็นไงคะ ทำให้มันได้อะไรคะ ให้มันได้ศูนย์ถ่วง เรือรถบรรทุกมันก็จะได้ไม่โคลงเคลง อ่ะ โอเค เดี๋ยวเคลียร์ให้เรียบร้อย เขียนด้านหน้าว่า ซี เอ็ม ซี ที ซี เอ็ม ซี จี ซี ที ของรูปทรงเรขาคณิตนะคะ อ่ะ แล้วเดี๋ยวเอาสมุดมาให้ครูตรวจงาน ใครที่ไม่ได้มาคราวที่แล้วเคลียร์งานเก่ามาส่งครูด้วยนะ